ก่อนหน้านี้เป็นที่รู้กันว่าตลาดของสมาร์ทโฟนประเภทแฟ็บเล็ตหรือว่าสมาร์ทโฟนขนาดหน้าจอใหญ่นั้นถูกครองโดย Samsung เพราะว่าเป็นเจ้าแรกที่ริเริ่มการใช้สมาร์ทโฟนหน้าจอใหญ่ด้วยแฟ็บเล็ตตระกูล Galaxy Note ค่ะ แต่จู่ๆ Apple ที่เคยบอกว่าจะไม่ขอทำสมาร์ทโฟนขนาดหน้าจอใหญ่แน่นอน ก็กระโดดเข้ามาแข่งในสังเวียนเดียวกันนี้แล้วอย่างเต็มตัวค่ะ วันนี้ Sueching จะลองหยิบสมาร์ทโฟนระดับ flagship จากทั้งสองค่ายนี้ ซึ่งก็คือ Galaxy Note 4 แล้วก็ iPhone 6 Plus มาเทียบกันให้ดูว่าในฐานะคู่แข่งแล้วสมน้ำสมเนื้อกันขนาดไหนค่ะ เริ่มจากสิ่งที่เด่นที่สุดของทั้ง 2 รุ่น ซึ่งก็คือขนาดหน้าจอค่ะ ขนาดหน้าจอของ Note 4 จะอยู่ที่ 5.7 นิ้ว ซึ่งใหญ่กว่า iPhone 6 Plus ที่มีหน้าจออยู่ที่ 5.5 นิ้วนะคะ ส่วนน้ำหนักนั้นนะคะ ก็เบาน่าประทับใจทั้ง 2 รุ่น ถ้าเทียบกันว่านี่คือโทรศัพท์ที่มีไซส์ที่ใหญ่ขนาดนี้ค่ะ ในเรื่องของดีไซน์ flagship ทั้ง 2 รุ่นก็แตกต่างกันพอสมควรเลยค่ะ ดีไซน์ของ Galaxy Note 4 นะคะ เลือกใช้วัสดุหนังเทียม ซึ่ง Samsung เรียกว่าเป็นการพลิกโฉมใหม่แห่งการออกแบบ ให้เป็นสัมผัสกรอบเมทัลโค้งมนเรียบหรู ส่วน iPhone 6 Plus นะคะ ก็จะมีตัวถังแบบ Unibody ที่เป็นชิ้นเดียวกันทั้งหมดค่ะ เรื่องดีไซน์พูดยากนะคะว่าใครจะสวยกว่าใคร เพราะว่าก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนด้วย แต่ว่าเมื่อดูจากสีวัสดุแล้วก็ดีไซน์แล้ว Sueching คิดว่าทั้ง 2 รุ่นนี้นะคะ ให้ความรู้สึกที่คลาสสิกพรีเมียมแล้วก็แข็งแรงค่ะสำหรับเรื่องขนาดค่ะ Sueching มองว่าทั้ง 2 รุ่นนี้ไม่ได้ใหญ่เกินกว่าจะใช้งานด้วยมือข้างเดียวได้ค่ะ ความละเอียดของหน้าจอ Galaxy Note 4 จะอยู่ที่ 2560 คูณ 1440 พิกเซล โดยที่มีความหนาแน่นของพิกเซลประมาณ 515 ppi ค่ะ ส่วนของ 6 Plus นะคะ ก็จะอยู่ที่ 1080 คูณ 1920 พิกเซล มีความหนาแน่นอยู่ที่ 401 ppi เมื่อวัดกันด้วยตัวเลขแบบนี้แล้วก็จะเห็นได้ชัดเลยค่ะ ว่า Samsung Galaxy Note 4 ได้เปรียบกว่า 6 Plus แน่นอน มาดูที่สเปคกันบ้างนะคะ Note 4 ใช้ CPU Exynos 1.9 GHz Octa Core ซึ่งก็คือ 1.9 GHz Quad บวกกับ 1.3 GHz Quad Core นั่นเองค่ะ iPhone 6 Plus ใช้ชิปเซ็ต A8 64 บิต ที่อัปเกรดขึ้นมาจากรุ่นก่อน โดยสเปคที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ ก็คือ RAM ซึ่ง Note 4 ให้มา 3 GB ส่วน RAM ของ iPhone 6 Plus จะอยู่ที่ 1 GB ค่ะความจุของ Note 4 ให้มาที่ 32 GB ส่วน iPhone 6 Plus มีให้เลือก 3 ขนาดคือ 16 64 แล้วก็ 128 GB และใส่การ์ดเพิ่มไม่ได้ค่ะ กล้องหลังของ Note 4 ความละเอียดอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซล ส่วน iPhone 6 Plus ให้มา 8 ล้านพิกเซล เท่ากับ iPhone 6 แล้วก็ iPhone 5s รุ่นก่อนค่ะ กล้องหน้าของ Note 4 ความละเอียด 3.7 ล้านพิกเซล ส่วน iPhone 6 Plus ให้มาเพียง 1.2 ล้านพิกเซลเท่านั้น สำหรับความจุของแบตเตอรี่นะคะ Samsung ก็บอกมาอย่างละเอียดแล้วค่ะว่า Galaxy Note 4 ใช้แบตเตอรี่ที่มีความจุ 3,220 มิลลิแอมป์และก็มาพร้อมกับ Ultra Power Saving Mode ยืดเวลาการใช้งานแบตเตอรี่ออกไป ซึ่งก็เป็นฟีเจอร์ที่ Sueching เคยหลงรักมาแล้วใน Galaxy S5 ค่ะ ในขณะที่ Apple ก็ไม่ได้ระบุความจุแบตเตอรี่ของ iPhone 6 Plus มาตามธรรมเนียมนะคะ บอกแต่เพียงว่ามี Talk Time ได้นาน 24 ชั่วโมง สามารถ Standby ได้ 16 วันค่ะ แบตเตอรี่ของ Galaxy Note 4 นี้นะคะ สามารถถอดได้ แบตเตอรี่ของ iPhone 6 Plus ถอดไม่ได้ค่ะ สำหรับฟีเจอร์อื่น ๆ ที่น่าสนใจนะคะ ก็คือการที่ Note 4 มาพร้อมกับปากกา S Pen ซึ่งในรุ่นนี้ทำได้ดีกว่ารุ่นเดิม แล้วก็น่าใช้มากขึ้นด้วยนะคะ ส่วน iPhone 6 Plus นั้นไม่มีปากกาค่ะ ซึ่งส่วนตัว Sueching คิดว่าถ้าหากหน้าจอจะใหญ่ขนาดนั้น การมีปากกาไว้ขีดขีดเขียนเขียนสลับกับการใช้นิ้วบ้างก็คงจะดีค่ะ ทั้งสองรุ่นมีระบบสแกนลายนิ้วมือเหมือนกันเลยค่ะ ของ Note 4 เป็นแบบต้องรูดลงให้ตรงตามองศาที่กำหนด ส่วนของ iPhone 6 Plus ใช้ง่ายกว่า เพราะว่าแตะไว้เฉยๆก็ได้ ทั้งคู่มี NFC เหมือนกัน แต่ Note 4 มีเซ็นเซอร์วัดอัตราการเต้นของหัวใจ ซึ่ง iPhone 6 Plus ไม่มีค่ะ ทั้ง Samsung Galaxy Note 4 และ iPhone 6 Plus ล้วนเป็นสมาร์ทโฟนแฟ็บเล็ตที่อยู่ในระดับท็อปของตลาดด้วยกันทั้งคู่เลยนะคะ Sueching ทำได้เพียงแค่เปรียบเทียบสเปค แล้วก็ประสบการณ์การใช้งานให้ฟังกันคร่าวๆเท่านั้นค่ะ ส่วนใครจะเลือกใช้รุ่นไหนนะคะ ก็แนะนำให้ไปลองใช้ดูก่อนทั้ง 2 รุ่น เพื่อที่จะดูว่าเมื่อได้ลองจับต้องดูแล้ว ชอบรุ่นไหน แล้วก็คิดว่ารุ่นไหนลงตัวมากที่สุด แล้วก็ชอบใช้ระบบปฏิบัติการ iOS หรือว่า Android มากกว่ากันด้วยค่ะ คุณผู้ชมคิดว่า Samsung Galaxy Note 4 หรือ iPhone 6 Plus จะเป็นเจ้าแห่งแฟ็บเล็ตทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยค่ะ